ทุกท่านครับมีปรัชญาอันหนึ่งกล่าวไว้ว่า รัฐบาลควรดูแลทุกๆคนไม่เพียงแค่ผู้มีอิทธิพล ผมจึงให้ผ่านกฎหมายเกษตรกรรม เพราะผมเป็นห่วงชาวไร่ชาวนา และผมจะไม่หยุดแค่นั้น ผมจะดูแลทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะหนุ่มหรือสาว ไม่ว่าคุณจะชารา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเอเชียหรือสเปน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือไม่ว่าจะเป็นเกย์
เอ้า
ผม
มาถ่ายกูทำไมวะกูไม่ได้เป็นเกย์
จะดูแลพวกคุณเอง และนั่นทำไมผมถึงสนับสนุนสมรสเท่าเทียม พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นเกย์
เอ้า
เหมือนกับผม
มึงยังไม่ไป
ที่ไม่ได้เลือกที่จะเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่กูอย่ามาถ่ายกู
ลองคิดภาพดูสิ ถ้ามีคนมาบอกคุณ ว่าคุณไม่สามารถแต่งงานกับคนที่คุณรักได้แล้ว ขอโทษนะ ผมคิดว่าเกย์ก็เป็นคนเหมือนกัน
มึงซูมกูขนาดนี้สัมภาษณ์กูเลยเหอะ
เกย์นั้นไม่ต่างจากเรา พวกเขาก็เป็นเหมือนกับเรา
เนียนก่อนละกัน มากับแฟน
พวกเขารัก
โทษที
พวกเขากลัว พวกเขาสามารถเลี้ยงลูกพวกเขาไขว่คว้าชีวิตที่ดีขึ้น
ถ้ามึงยังไม่ไปมึงมาสิงกูเหอะขนาดนี้
แต่จะมีพวกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าการเป็นเกย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควร
มึงหากูไม่เจอแน่ทีนี้อ้าวเฮ้ย
ซึ่งไม่ถูกต้อง
ผมเปล่าผมไม่ได้หลบผมนอนกลางวันกินนมอิ่มแล้วก็ต้องนอน
community รักร่วมเพศ เป็นสังคมที่ทรงคุณค่า
แต่ตอนนี้ตื่นแล้ว
ในประเทศของเรา
มึงรีบไปสักทีดีกูไม่ได้เป็น
พวกเขาเป็นหมอ พวกเขาเป็นทนาย พวกเขาเป็นครู พวกเขาเป็นผม และพวกเขาเป็นคน
มึงหากูไม่เจอดิกูไม่ได้นอนกลางวันนะตอนนี้กูตื่นแล้ว
และคุณูปการของเขา ก็สำคัญยิ่งใหญ่ ไม่น้อยไปกว่าคนกลุ่มอื่นในประเทศที่สวยงามของเรา
<laughs> นี่กูอยู่ด้านหลังนี่ มึงดูนี่คนที่สาวกว่ากูเยอะเลย เอามากับเมีย
ฉะนั้นแล้ว หันไปหาคนที่เป็นเกย์ที่ใกล้ตัวคุณ
เอา
แล้วจะเห็น
แม่งหันมาหมดเลยเว้ยอย่ามองกูเยอะดิกูเขินโอ้โห
ว่าพวกเขาก็ไม่ต่างอะไร จากเรา ขอบคุณ
เก่งมากแล้ว เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณละกัน